เกี่ยวมาครับ
อืม ตะเวนแหย่ตา
เออ
ตะเวนแหย่ตาแต่เช้าแท้ท่านผู้ชม
แน่ใช่อยู่แล้ว
ตื่นสวยหมดเลยพี่น้องเอ้ย
เออ ตัวอันนี้ข้ามอยู่
ลงไปจูดขี้เหงื่อที่ตวนกันหนึ่งเขาเดี๋ยวสิลงไปเฮ็ดกินต่อพี่น้องจ้าสบายดีเด้อยามเช้าๆพี่น้อง ตะเวนกำลังขึ้น
อีสีของเจ้า
แม่บ่าวดาวกับมาแตะดึกค่ะพี่น้องมื้อนี้มีแสงแดดพี่น้องจ้า
ไปกับอี ลูกบักเขียวนะลูกบักตุ้ย
สิไปไสเกาะ
ลุย
กูสิขึ้นสีดาเนาะว่ามื้อนี้
เออ มันแชทมาถามอยู่
ไปคุยหา
มึงว่าจังไดล่ะ
อ่าของกูบ่จักเนาะกูว่าไปไสกูว่า ของกูบ่ได้รู้จักนำสู่
อ้าว
มึงบอกมันเลยมันเขามาหากู มันสิขึ้น
นี่นี่เล็บสิไปผิดนี่มึงกลัวพี่แล้วมันจะไม่ถูกไปละมือกับชาวทอดมันสิบอกบอกให้คนย่านมันแตกเลย
ยายก็เหี่ยวบ่อยพี่น้องเอ้ย
แต่ถ้าหามารักษาบ่หายทางเฮาเบิดหลายพันแล้วทาง
เหี่ยวบ่อย เหี่ยวอยู่หมดคืน
มาทางนี้จะหายจัก
ฉะนั้นแล้วเฮาสิไปลองเบิ่ง
อืม ขี้กาก ขี้กากเต็มคอแล้วแต่กี้
มาแล้วเฮ็ดได้คือเช้าซะ
แล้วก็เกลี้ยงเบิดวันนี้เราเห็นได้
อืม
เฮาทาไว้ขี้เหล็กนี่มันก็ลอกลอกแต่มันสิขึ้นอีกแล้วเด้เพราะแม่มันบ่ตาย
แม่น้องอายขี้กากเต็มคอหลายปีแล้วว่าซะ
แม่บ่ทาสัจจาลูกขายเลย
เออ แม่มันบ่ตายนี่มันสิขึ้นอีกแล้วเนี่ยมันคันยัวๆขึ้นมาอีกแล้ว
อืม อืม
มันลอกอยู่แต่แม่มันบ่ตาย
แม่นี่แหละ
อืม
อืมซักยาแล้วมันกลัวทางในกู
อืมแม่มันบ่ตายมันขึ้น
บ่บ่มีไผมานอนนำเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องมีแต่สาวเอื้อยแม่น้องเทนบ่าวบอยบ่าวหม
สบายดีพี่น้อง
ี เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ชุมเฮาเองเนาะ
บ่ร้านเป็นจ้ะ
แม่น่ะไปแต่หึงเราอะไปซักยาเข็มละร้อยเฮ้ย
ครอบครัวชุมเฮาเอง
ไปเลย
แม่ชอน
โอ้ยแล้วเป็นอะไรตะกี้นะ
เป็นน่ะเด้เต็ม
เออเจ็บคอคือกันเรา
เต็มคอ
คอ จีตุกว่าคอเพิ่นน่ะจะแม่นยังตะกี้น่ะ
แม่นี้ อืมไอ้มะลิเห็นอยู่แล้วไปซักยาดีแล้วบอกว่า
เออเราว่า แม่น่ะซักยาเข็มเดียวเออเราว่า
น่ะ มันติดหิน
จังว่าอีหน่าใหญ่ว่าจะไปปากช่องหินทางนู้นยากเลย
เอาไปน้ำ
ให้มันเข้ามาเอา
อืม
ไปซื้อให้
คนขี้กากพี่น้องเอ้ย คนขี้กากกินคอ
ขั้นเลยเลยกินไก่กับพิษ
เขาบ่ได้ระวังยังพออย่าง ไปกินไก่กินยังบ่กินยังคันคนสิตก
อ่ะเขาจะว่าเล็บไม่ผิดเดี๋ยวถูกเก้าเด้อเขาอ่ะ ไปห้องหมอนี่เขาจะโทษนะเขาบอกให้
อืม
ยายก็ใส่เป็นพืชมื้อละสองสามชิ้นพู้นแหละพี่
เก้า ลูกเขา
เขาไปโลกาเนี่ยคนตกดินเนี่ยเขาไปโลกาเนี่ยเขาคันใส่
น้องจ้า เหี่ยวบ่อย เหี่ยวเพิ่นก็เหม็นกว่าคนปกติ
หาลูกเขา
เหี่ยวก็เปลี่ยนสีคือว่าหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
เขาไปเฮ็ดงานเหี่ยเขาออกเขาคันเขาก็ใส่
ก่อนอื่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
เขามี มีผิดได้เด็กมัน
บ่ฮู้มีบ่มี
ที่เมตตา
ใส่อย่างเดียว
มานี่
กราบขอบพระคุณหลายๆ
หู ยุงมาดิขั้นขึ้นใส่นี่แหละนี่เตรียมอยู่
ล่าสุดเนาะว่าไก่ก็
ใส่ไม่ใส่กับแปรใส่เลย
ไล่เมื่อหน้าแล้วล่าสุดอีก ไล่น้องอันนี้เมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม ลงบนลายหลอดก็แห้ง เขาสั่ง
ไปซื้อนะใช่เลย
เขาสั่งมาตั้งแต่เวียงจันทน์
ลูกหลานก็สิหลายแต่พวกเพิ่น
แม่
หนักเนาะตอนนี้ก็หนักอยู่อาการทรงๆเนาะเมื่อคืนนี่ก็เจ็บ
สามหลอดเขา เก้าสิบ ปลายพัน
จะถามแม่เด้อแม่สิลี้รับ
มันน้อยนี่เดี๋ยวที่พันน้อยนี่
ลี้ทนนั่นสู้กับความเจ็บว่าซั่นเพิ่นว่า
ยังอยู่เดียว ฮะ ยังอยู่
อืม
มันเบิดแล้วถ้าเขาบ่สั่งใหม่แม่เบิดแล้วบอกยังได้ท่าอยู่น้อยหนึงนี่เด้นี่วะ
บ่ได้ก็ย่างเราไป
ที่นอนนิ่งบ่ได้ว่าบ่เจ็บเนาะพี่น้อง
ยังไง
เจ็บบ่ได้ขาดระยะแต่ว่ามันสิเจ็บบ่แรง
หกสิบโตเขาจะว่า หก
บ่มี
หั้นนะพี่น้อง
หกสิบโตเขาจะว่า
นี่เด้ยังถึงยังสิบหกสิบโต
บาดขึ้นบาดลงท้องเพิ่นก็ได้
ไม่ใช่เคยลองมึงอยู่เคยเขาบ่อยากลองลองมึงสิ
แต่ว่า
ลอง
เอฟ ซีเม่นมาเฮาก็
มันสิบ่คันบ่จักคือ
อ่านอยู่เด้อพี่น้องบาง
อ้าวใช้มันสิตรวจ
ก็ทำตามบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่น
ตรวจเอา อือ
ลอง
กินบ่ได้แหละกระเพาะบ่รับ
ละลาย ว่าแต่มันคัน
โอ้ยที่แม่นสะอาด <laughs> มาเริ่มไปบายอิหยังอีแม่เด้อเบื่อเด้อบายน้ำลายแล้วค่ะ
เออไปล้างมือ
เขาบ่ได้ไปเช็ดน้ำลายให้อีแม่
หัว
โอ้ยมันเบื่อได้ยาทาน่ะ
พอแล้วจะไปล้างมือท่ารถมันคันนั่น
เออ
ได้ค่ะ
เจ้าก็เป็นซะบ่
ห่วยตลอดนี่นะนี่จะบริขาด
เป็นไสๆน่ะ
น้ำมือนี่แหละนี่มันคันน้ำมือเลย
เฮาน่ะเคยเป็นในหลังมือแบบในคอมันแหละอีแม่ถ่มน้ำลายใส่แล้วเซา
อ้าว
อ้าว
บ่ให้เราทุ่มใส่ต้นมันสิ
ถ่มแล้วได้คันบ่
เอาน้ำลายมาแต่ใส่
<laughs>
แต่กาวเนี่ยเราเกี่ยวหมากเตี้ย
หากก็มีอยู่หั้นแหละน้ำลายก็
บ่เดี๋ยวเอาลาบมาทาที่
อ่ะวันศีล
มันสิดับซะก่อน
อืม
หม้อนะเด้นี่
<coughs> เป็นน่ะคันคันน่ะซุเอ้ย
พันอะไรนี่นะ
เป็นเป็นใส่มือ
นี่เด้นี่เขาบริการแม่เบิดแล้วเราใช้ผ้าอยู่เล่น
อืม
ท้องทำปวดเลือดเลยผ้า
ล่าสุดน้องสาวของเจ๊ดำสิขึ้นไป ซักยาดีขี้กากพี่น้องเอ้ย
มันพ่อไปเต็งเลย
<laughs> ขึ้นปากซองครั้งแรก นางก็บ่เคยเห็นเฮ้ยพายกระเป๋าใหญ่ๆเด้อเฮ้ยขึ้นปากซองนะเฮ้ย
ยืมก่อนเด้อสักกระเป๋า
<laughs> ตัวนี้บ่ได้เฮ้ย
ยืมก่อนกระเป๋าน่ะ
ยึดกระเป๋าผู้ใหม่
ตัวนี้บ่ได้เฮ้ยชีวิตกูทั้งชีวิตเลยตัวนี้
วิทย์อาหารสิ
เออ
เออหน้าดำหน้าไปถึงเรื่องหน้า
สิลงไปทอดปลาทูพี่น้องซื้อปลาทูมาไว้แต่มื้อนั้น คืนนั้นก็กินอ่อมกบ เจ๊ตวนก็เมื่อแหละสิเมื่อปลงผีน้อยหั้นแหละ
จะลงอยู่
กินผากินทานนำนาง
เออ
ให้นางขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าซะอีนางก็ได้
ไอ้ยัง
เบิดกรรมเบิดเวรมันถือมาเท่านั้นเนาะ
เออมันซื้อมาทำไมมันจะไว้
อืมเว้านำแม่ว่าสองสามมื้อก่อนสิไปโลการับจ้าง
อาจจะเอาผู้ใหม่
เฮาสิเอาผัวใหม่เด้อแม่เฮาอยากได้ผัวว่าซั่น
เพิ่นว่า
เออแต่แท้เด็กน้อยนั่นสี่ห้าปีรู้จักเว้า
อาแม่เป็นอะไรจ้ะ
แม่ก็เออก็เว้านำลูกหั้นแหละ หั้นแหละ ก็ส่ำเฮาเว้านำลูกเฮาหั้นแหละลูกเฮาเว้านำ
แล้วจึงว่านั่นลูกเขาบอกว่าบ่
ที่อันที่แท้น่ะบ่แม่นน้องตัวเองเด้อพี่น้องเด้อเด็กน้อยตายนะ
อ้าวน้องผู้ใหม่ติ
อ้าวพาลูกไปโลการับจ้าง
โอ้
ตายอยู่หนองเขาพู้
โอ้ยทางใดน่ะ
มันคึมป้อมพู้คึมป้อมพู้เจ้ารู้จักแต่คึมป้อม
ทางใต้พี่
เขาเจ้าว่ามันเขต
นะ
คึมป้อมแถวนั้นแหละเขต
ห่วยมันสิแม่นแล้ว
ก่อนมันก่อนสิอีน้อยสิไปตายน่ะเสียงน้องน่ะฮ้องฮ้องอยู่อูกอูกอยู่
มันจะได้คน
อืมแต่กี้กี้น่ะแต่กี้กี้น่ะมีเด็กน้อยผู้ชายตาย
โอ้เพิ่นอยากได้เมีย
เออจังวะ
เพิ่นอยากได้เมียแต่ว่าเพิ่นห้อง
เออ
ใหญ่มากเลยเพิ่นได้เมีย
ตากะบาปมันพี่น้องเอ้ย
จะว่าอยากได้ผัวสิให้สิไปเอาผัวใหม่สิบ่
เฮาก็บ่ได้ไปเนาะคือแนวนี่แหละลูกหลานญาติพี่น้องสายเลือดเดียวกันนี่แหละ
ความยาก
ผากไปลูกน้องของเจ๊หนวดเนาะลูกน้องชายเจ๊หนวด <coughs> โอ้ยแม่ก็เที่ยวเอิ้นเอาแล้วแม่ลูกการรับจ้าง
นอน อืม
ร้อยหือ
อ่าห้องยามอยู่
เออแท้อยู่ใกล้ๆกัน
เมื่อไรเพิ่นไปทางจะไปตอน
ไปกับหมู่หมู่น่ะบ่ลงน้ำนะแทะน้ำน่ะตื้นๆสิพอตายหยังมันยืนมันยืนกับเพียงแอวมันนี่
น้ำบ่เลิกซ้ำ โอ้ยมันหอดมือมัน
อา
แล้วว่าสุดหัวสุดหางน้ำก็ได้
แม่เราบ่ส่วนอันนั้นก็พูงลงเขามันหากะจมเอาขึ้นมาบ่เลือดแตกปากแตกดัง
มันนั่นแล้ว
มันดูด
มันดูดแล้ว
อืม
มันสิมีแนวดูดเลย
โอ้ยแม่เนาะคือสิ
เดี๋ยวหน้าตัวเองฉันดอกโอ้ย
บ่เฮาก็ยังเข้าใจผิดว่าหน้าตัวเองเนาะตำอิด
แม่นเนาะพาลูกไปตายพาลูกไปตายเนาะหอนมือ
พาลูกไปตายพ่อแม่ก็มีหากบ่ปะ
ยังเอาไปนำมาหอนมือนะ
ยังเอาไปนำ
มันจ่องมันดึงไป
มันจ้องมันดึงขาดมันพี่น้องเอ้ย
นั่นน้าโอ้ก็ยังตายนะหากหอนมือเลย
อืม
แต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยเองนี่ตัวเราชวนแต่แม่ไปโลกะ
ชวนแต่แม่ไปโลกะ
ยายแม่ไปไป
ไปโลกะนะ
อา
อยากไปเนาะ
อืม
มันแอวมันวอนมันอยากไป
กินข้าวก็ยังได้กินแล้วนี่นะ
มันจะ ปั่นนะมันที่ปั่นเขาเฮ็ดแต่ก็มา
โพู้นปั่นแล้วพี่น้องสิออกนาอืม
กินแอนตาซินลงนิดหนึ่ง
โอ้ยอะสูเอ้ยเขาได้เห็ดปวกหลายอยู่
อันบอกก็ได้
เออบ่แม่นเห็ดเห็ดไข่
บ่ได้เฮ็ดไข่เฮ็ดปวกน้อยหนึ่ง
อืม บ่บ่เห็ดปวกนะ
ฮะ
บ่ปานใดดอก
เฮ็ดไข่คือบ่เห็นเขาได้มันบ่มี
อืมเห็นอีโน่เอามาวานนี่เธอว่าอีแม่กินได้อยู่บ่ฮ้วยอีแม่ใหญ่นี่แหละโน่เอามื้อเอามาโลดว่าบ่บ่บ่ว่าซั่นคันอีแม่ใหญ่น่ะบ่ให้กินว่าซั่น <laughs> เออก็ว่าประสดเธอนี่แหละมันบ่หลายให้เธอมากินซะแม่ปุ้ง
อืมมันจะไม่น้อยบ่ อืม
เธอมาจอบเมื่อวานนี่ผัวเธอก็เอาบักหุ่งกับผักอีตู่ก็มาให้
เออ
อืมนอนเจ็บเมื่อวานค่ำๆไอ้มาไอ้หักมาวานนี่นอนหีบอยู่เจ็บ
อืมมันนอนใส่เนาะ
ไอ้หักก็มาเออจักเตรียมตัวสิไปขอลูกไผ่จักมื้อใด
ว่า
เออ
ก็คอยแท้
เออมื้อน่ะโทรไปเขายังดำนาเพิ่นว่า
แหละว่า
เขายังบ่พร้อม จักแลแล้วแต่สิเป็นสิไปฮอดมื้อเจ้าบ่ได้ไปขอก็บ่รู้แหละเนาะมันบ่รู้ได้
อืม เออ
เด็กน้อยเอากันเฮ้ย สิบห้าปี
สิบห้าปี
อืม
ผู้หญิงสิบห้าผู้ชายสิบห้า
เออ กับบักหำก็สิบห้าคือกัน
อืมอันนี้คนน้อย
เออ
เออคนน้อย
เอฟ ซีเพิ่นถามว่าน้องมอสอายุจักปีสิบห้าปี
อัน
<coughs>
สิบห้าปีสิบห้าปีมันหอดใครเนาะ
โอ้ยเฮายังว่าเอาผัวสิบแปดปีเฮานะ
สิบแปด
<laughs> เออ
อันนี้เศร้าหก
<coughs> เจ้าน่ะยี่สิบหก
เอา เศร้าหกจะเอา
สวัสดีปะลุง
หกปี
โอ้ย ไปไปไปหาล้างหน้าล้างตาลูก
อ้าวกับบ่ทันได้ลูกลูกสองปีสิบ่มาได้ก็แต่มันก็เป็นเศร้า
ลูกสาวข้อยก็เริ่มเป็นสาวแล้วปีหน้าเอาผัวบ่จักนี่กะ <laughs> ปีหน้าสิบเอ็ดปีเด้อนี่
หาเศร้าหกเลย เมื่อได้ลูกเคยแล้ว ได้ลูกเคยเลยเด้
<laughs> ปีนี้เพิ่นเกิดวันแม่เนาะสิบ สิบสามสิงหาก็เต็มสิบปี
บักนั่นก็มันสิบ่ได้เข้ามาบ่มีผู้นอนนะเมีย
อือๆ
มีก็ก็บ่นอน
อืม
มันมันจะมานอนกดนั่งยังไงมันเบิ่ง
เห็นมันมาอยู่คืนสองคืนบักดาวก็ได้
อืม แล้วก็
คันนั้นมีลูกนอนนำเมียก็จั่งได้มา
อีเนยมันก็นอนมันอยู่บ้านใหญ่พี่
เออ
มันบ่ได้ออก
บัดมื้อจั่งไปเนาะ
อืมแม่พาเขามาอย่างนี้หมู่อยู่บ้านเขาบอกสั่งมานอนอยู่บ้านเมื่อคืน
อือๆ เฮ็ดได้คือติงยุกยิกยุกยิกอยู่ เจ็บบ่
โอ้เจ็บอะไรจริง
ต้องใช้ขึ้นมาป่านดีแดกไรบ่
อ้วนขึ้นบ่อ้วนขึ้นเออกูว่าอยู่บัดเมื่อยแล้วผัวสิหลง
ใส่กางเกงขาวเป็นแดกไรบ่
เออ
โอ้ยมันบ่ถูกเลยมันอยู่มันถูกจัง
โอ้ยบ่ทุกข์แต่ละมื้อไปเฮ็ดแต่งาน
มันใส่ก็บ่ได้
เออ งานก่อสร้าง
มีปูนบ่
อืม
ตัวเป็นสร้าง
ผัวเป็นช่าง
ภายในเนาะ
อุ้ยเราเฮ็ดบ่ได้ดอกเรา
โอ้บ่ได้เลย
เราเจ็บแอวอะสุ
อืม
เราดำนาเรายังสิตายแหละ
นัก น้ำแข็งนี่ก็ยังเจ็บจะไปเห็ดที่ช่างอยู่
เออดำนาเรายังอู้ย
เลี้ยงแต่งัว ก็ดึงอยู่จักหน่อยดึงหน่อยก็ดึงอยู่เป็ดคัดถ้าก็ไข่เนี่ย คัดไปน้ำแข็งนี่อืมมันดีสิ
เป็นอะไรมาเป็นเองเจ็บแอว
กินน้ำเออเอา กินน้ำดุเหี่ยวดุว่าซั่น
โอ้ที่เราไปกินน้ำก็ได้เนาะเรากินน้ำเลย
อืม
เป็นอะไรบ้าง
กินน้ำดุเหี่ยวดุ
จะเป็นเพิดบ่
น้ำก็หวานเพิ่นว่า
อา
หืม
กินน้ำก็หวานเพิ่นว่าปากเจ้าของหวาน
ฮ้วย
โอ้กินน้ำ
เนาะ
ก็ดีแหละกินน้ำแซ่บกินโลดแม่เอ้ย
หวานเลย ที่เราไปกินน้ำเนาะ
ปากเจ้าของหวานมันก็หวานแล้วน่ะ
กินโลดกินแซ่บก็กินโลด
ที่เราเป็นมือบ่อยากบ่
นั่นน่ะอีหลีด
เออ อีลีเราก็เลิศ
อืม
หืม
เออไป
บายมันแห้งใช่เราอ่ะบายแห้งเจ็บเราอ่ะ
เราบอกให้ไปเรา
เออมือของมือนั่นน่ะ
แท้สุเฮาน่ะคือว่าเฮ็ดให้ค่อยเด้อสุ
ฮะ
สุเฮาเฮ็ดน่ะหักลาวน่ะเจ็บของแนวคนจ่อยเนาะ
โอ้ยเรา เจ็บไปสุดที่กูว่าเลย
เออยังยัง
เออเหี่ยวคันสิเหี่ยวนอนแข้งน่ะบ่เหี่ยวได ต้องตั้งหัวเข่า
เออ เป็นเหี่ยว
อืม
ไม่สบายจะไปเนาะ
หมากก็มื้อนี้มื้อที่สามหมากก็บ่เคี้ยวพี่น้องเอ้ย
จะมือเจ็บไปเมื่อย
สามมื้อนี้ แต่เก่านั้นถามเคี้ยวบ่ทันก็ลูกถามว่าสิเคี้ยวบ่ลูกก็แต่งให้
ว้าตัวคือเรื่อง นี่นี่กบเสา
โอ้อัน
ไปเห็นยัง
อีอีลูกเก็บมามันก็เรื่องหมดเลยเด้
มาเที่ยวเนาะไปเที่ยว ผมว่าจบกับผู้เที่ยวผู้เที่ยว